สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพบพระคุณพระเจ้ากับอาจารย์เคน รายการที่จะพาคุณมาสัมผัสความจริงแห่งพระคุณ และหัวใจของพระเจ้าที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง วันนี้เรามีหัวข้อที่ลึกซึ้งมากค่ะ ความชอบธรรมแทนที่จะเป็นบาปที่ถูกนับแก่เรา อาจารย์เคนคะคำนี้ฟังดูเป็นหลักคำสอนสำคัญมากในพระคัมภีร์เลย อยากให้อาจารย์เริ่มต้นอธิบายหน่อยค่ะว่า พระคำตอนนี้หมายความว่าอย่างไร
ใช่ครับคุณลิซ่า ข้อนี้มาจากโรม 4 ข้อ 8 ที่บอกว่า บุคคลที่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงถือโทษก็เป็นสุข พระคัมภีร์ตอนนี้เปิดเผยสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของเราทุกคนได้จริง ๆ คือ ในพระเยซูคริสต์บาปทั้งหมดของเราได้รับการอภัยแล้ว พระเจ้าจึงไม่ได้นับบาปของเราอีกต่อไป แต่กลับนับเราเป็นผู้ชอบธรรมแทนครับ
แปลว่าพระเจ้ามองเราในมุมมองใหม่แล้วใช่ไหมคะ ไม่ใช่ในความผิดของเรา
ถูกต้องเลยครับ เรามักมองตัวเองในมุมของความล้มเหลว แต่พระเจ้ามองผ่านพระเยซู ดังนั้น เวลาพระเจ้ามองคุณ พระองค์ไม่ได้เห็นบาปของคุณ แต่เห็นความชอบธรรมของพระคริสต์ที่อยู่บนตัวคุณแทนครับ
อาจารย์เคนคะ พระคัมภีร์พูดถึงเรื่องนี้ผ่านชีวิตของใครบ้างคะ
ตัวอย่างที่ชัดมากคือยาโคบครับ เขาหลอกพ่อเพื่อแย่งสิทธิ์บุญหัวปรีจากพี่ชายเอซาว ถ้ามองในสายตาของมนุษย์ เขาน่าจะถูกลงโทษใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม พระเจ้าตรัสกับยาโคบว่า เราคือพระเจ้าของอับราฮัมและอิสอัคแผ่นดินที่เจ้ากำลังนอนอยู่ เราจะยกให้เจ้า เราจะอยู่กับเจ้า และจะปกป้องเจ้าในทุกที่ที่เจ้าไป
ว้าว พระเจ้าไม่ได้ตำหนิเลย แต่กลับอวยพรเขาแทน
ใช่ครับ นี่แหละคือพระคุณแท้ พระเจ้ามิได้นับบาปของยาโคบ แต่ทรงมอบพระพร ความคุ้มครอง และการทรงอยู่ด้วย และนั่นคือสิ่งที่พระองค์ทำกับเราทุกคนที่อยู่ในพระคริสต์ครับ
ฟังดูแล้วพระคุณของพระเจ้าช่างอัศจรรย์จริงๆนะคะ แต่สำหรับเราในยุคนี้ พระคุณนั้นยังคงทำงานเหมือนเดิมไหมคะ
แน่นอนครับ และจริงๆ แล้วยิ่งใหญ่กว่าด้วย พระคัมภีร์บอกว่า พระเจ้าถือว่าเราเป็นคนชอบธรรม โดยไม่อาศัยการประพฤติ ในพันธสัญญาใหม่ พระเยซูได้จ่ายค่าบาปทั้งหมดแทนเราแล้ว ดังนั้นพระเจ้ามิได้ถือบาปเราเลย แต่ทรงมอบความชอบธรรมและพระพรแทน คุณไม่ต้องกลัวการลงโทษอีกต่อไป แต่สามารถคาดหวังพระพร ความโปรดปราน และการปกป้องจากพระเจ้าได้ในทุกวันของชีวิตเลยครับ
อาจารย์คะ แล้วถ้าเรายังรู้สึกผิดกับอดีตที่พลาดไป เราควรทำอย่างไรดีคะ
ข้อนี้สำคัญมากเลยครับ เมื่อคุณรู้สึกผิด ให้จำไว้ว่าพระเยซูได้ลบล้างมันแล้วที่ไม้กางเขน โรม 8 ข้อ 1 บอกว่า ไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ อย่าให้ความรู้สึกผิดมาขโมยความชอบธรรมของคุณ แต่ให้พูดด้วยความเชื่อว่า พระเจ้าไม่ได้มองฉันผ่านบาปของฉัน แต่ผ่านพระคริสต์ผู้ชอบธรรม เมื่อคุณตระหนักเช่นนี้ คุณจะเริ่มดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจ กล้าที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้า และมีสันติสุขในใจแทนความกลัวครับ
ก่อนจบตอนนี้อยากชวนคุณผู้ฟังคิดตามนะคะ 1. คุณเคยรู้สึกไหมว่าพระเจ้ากำลังนับความผิดของคุณอยู่ 2. ชีวิตของยาโคบสอนอะไรคุณเกี่ยวกับพระทัยของพระเจ้า 3. ถ้าคุณเชื่อจริงๆว่าพระเจ้ามองคุณเป็นผู้ชอบธรรมแล้ว คุณจะใช้ชีวิตวันนี้อย่างไร
เรามาอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระบิดา ขอบพระคุณที่พระองค์ไม่ถือบาปของข้าพเจ้าอีกต่อไป แต่ทรงนับข้าพเจ้าเป็นผู้ชอบธรรมในพระเยซูคริสต์ ขอให้ข้าพเจ้ามีจิตสำนึกแห่งความชอบธรรมเสมอ และดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจในพระพรและพระคุณของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์เคนสำหรับพระคำที่ปลดปล่อยและเติมกำลังใจมากจริงๆ จำไว้นะคะทุกคน พระเจ้ามิได้มองเห็นคุณในความบาปของคุณ แต่ทรงเห็นคุณในพระคริสต์ผู้ชอบธรรม สมบูรณ์ และเป็นที่รักในสายพระเนตรของพระองค์
ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน ให้ดำเนินชีวิตอย่างมั่นใจในความชอบธรรมของพระองค์ครับ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ในรายการพบพระคุณพระเจ้ากับอาจารย์เคน